Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24 by M นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป 145 บาทนะครับได้มาถึง 186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Are on the red team.
สวัสดีครับผมบอคนป่านะครับวันนี้จะมาสอนเล่น ลัมเบอร์กันในเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมใน rank Supreme 58 ดาวนะครับก็กดโซโล่กันอีกแล้วซึ่งลัมเบอร์เนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นโซโล่เลยนะครับเพราะมันไม่มี damage ที่จะแบกทีมได้เลยต้องพึ่งพาผู้เล่นทีมค่อนข้างมากเรียกได้ว่าถ้าแพ้ก็โทษทีมเลยนะครับ <laughs> ถ้าเรากดโซโล่แล้วเราอยากหยิบลัมเบอร์มานะครับแนะนำให้ไปหยิบหลังจากขึ้นสักประมาณคน39ขึ้นไปจะดีกว่านะครับจะเล่นง่ายกว่านะเพราะว่า ใน rank ที่ไม่สูงมากเนี่ยเวลาลัมเบอร์ยกหรือว่า stun อะไรประมาณนี้นะครับก็เพื่อนตามไม่ทันนะครับจ่าย damage ไม่ได้นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องจังหวะนะครับซึ่งถ้าหากเราเล่นใน rank ที่มันสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็จะเล่นง่ายกว่านะครับและนี่ก็แบบโอ้โหเวเลสเท้าเหลือเกินนะ เอาเรื่องเลยนะครับพอเล่นหน้า2ก่อนเนี่ย ทางคิกซี่นะครับโดนเวเลสไล่ยับเลยนะครับ เขาพยายามที่จะคัดเราออกจากโซน creep ไงเราจะปล่อย creep ก็ไม่ได้ซึ่งจะกลายเป็นว่าเราจะตามนะครับและนี่เรียวมาก็วิ่งมาครับรอ skill 2นิดนึงนะครับเรียวมาก็รอ skill อยู่นะครับใส่เข้าไปครับทุ่มมาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับทำเวเลสไปได้ครับ แหมเอาเรื่องอยู่นะเรียวมานี่ แล้วตรงนี้เนี่ยคิกซี่เขา warp เร็วเกินไปนะครับทำให้ไม่รับ creep 2ตัวนี้นะ จะมีผลต่อ fight ในครั้งต่อไปแน่นอนครับตรงนี้ และก็ในเกมนี้นะครับเราจะเล่นลัมเบอร์โดยการอัพ2ขึ้นมานะครับซึ่งหลายคนคงงว่าทำไมพี่ลัมเบอร์เกมนี้ต้องอัพ2นะครับเพราะว่าทีมเขามีเวเลสครับถ้าหากเราอัพ1เต็มเนี่ยมันก็จะทำให้ใช้1ได้บ่อยๆนะครับซึ่งมันไม่ค่อยจะเป็นกับเจอกับเวเลสเท่าไหร่ซึ่งเวลาเจอกับเวเลสเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับเราจะต้องใช้ skill 2นะครับ โดดหนีวงเกี่ยวของเขาให้ได้นะครับไม่งั้นเราจะเอาเขาไม่ลงไงเพราะว่าเราจะโดนเขาดูดเลือดเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้คาเฟนี่ก็ถามนะครับว่าจบที่ไหนนะครับผมก็มีการบอกนะครับว่าจบทางเลนบนนะครับ ซึ่งพอรู้ข่าวสารตรงนี้เนี่ย ทาง carry ของเราเนี่ยก็จะหนีลงมานะครับ ก็จะได้ safe นะครับประมาณนั้น แล้วก็ตอนนี้ทีมเราคือว่าน่าจะชนะใน fight นี้ได้นะครับ เพราะแพนด้าไม่มาเติมนะครับ แล้วก็มีการถมที่คาเฟนี่ครับ แล้วใช้ที่ ulti กับลังครับ แล้วโง่กันหมดเลยครับทั้งทีมเราทีมเขาครับ <laughs> เพื่อนคิดว่าเรา ulti ไม่โดนนะครับเวรกรรม โอเคครับ ไปต่อทางมังกรครับ ลาวิวนี่ ulti โดนเราด้วยนะครับโอ้โหแล้วตะลุมบอนกันตรงนี้ครับไล่ทุบเข้าไปครับ หมีนี่ล่ออย่างฉิวเฉียดเลยนะครับลูเวเลยครับเข้าอย่างสวยครับแล้วปั่นอย่างตึงครับโอ้โหคาเฟนี่ล่วงนะครับ อ๋อก็ว่าทำไม fight แพ้ครับเพราะว่าคิกซี่ไม่สี่ครับทำให้ damage ขาดครับ ซึ่งถ้าหากคิกซี่มัน ulti นี่เวได้ตายไปแล้วนะครับโอ้น่าเสียดายจัดเลย อันนี้ก็เป็นผลมาจากการพลาด creep 2ตัวนั้นนะครับซึ่งต้นเกมเนี่ย mage ต้องงก creep นิดนึงนะ แล้วก็ตอนนี้ด้วงกับลีน่านะครับไปอยู่ทางเลนกลางนะครับแล้วก็เห็นหันหัวลงไปเลนล่างด้วยนะครับน่าจะแบบทางด้านนะ เดินเรื่อยๆเคลียร์มาก่อนนะครับค่อยๆเดินเช็คไปนะครับแล้วเจอด้วงตรงนี้ครับ เวเลสอยู่ตรงแอลขวาครับ คิกซี่พยายามตีปูนะครับ skill ปูนะครับ skill ปูน้อยโอ้และเจอลาวิลครับ ulti มาครับรอบที่2แล้วครับและเจอด้วงลงกระทืบครับแล้วก็เรียบร้อยครับอ๋อ อะไรครับเนี่ยลาวิลยิงแต่เราครับโอ้โห นี่เล่นใช้เทคนิค ulti ใส่ลมก่อนเขาจะไม่มีตัวกันใช่ไหมเนี่ย
An ally has been defeated.
นี่ผมต้องรีบขึ้นรองเท้ากาซิซีมก่อนแล้วเนี่ยไม่งั้นผมได้กดล้าง ulti ลาวิลเพื่อตัวเองแล้วเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้โหแล้วนี่เขาคอมดี้โดนคาป้อมเลยครับ โอ้ยเวเลยครับเลือดเหลือน้อยครับ เลือดเหลือจึ้งหนึ่งครับ ผมขอเดานะ ลองสไลด์เข้าไปครับโถมาเนี่ย
Defeated an enemy.
เอาจริงคลิปนี้ไฮไลท์เลยเนี่ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย มาครับเดี๋ยวบล็อก creep กันต่อนะครับแหมช็อตตะกี้นี่ต้นกำเนิดลัมเบอร์จิตสัมผัสเลยนะ เอา creep หลุดเฉย เล่นลัมเบอร์นี่ต้องรอ creep เพื่อนด้วยนะครับไม่งั้นเพื่อนจนตายนะเพราะว่าต้องพึ่งเพื่อนเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยลีน่าเสีย flicker นะครับแล้วก็ skill 2ของลาวิลเนี่ยสามารถบล็อก ulti ของลัมเบอร์ได้ด้วยนะครับ มันก็ทำให้เราเล่นลัมเบอร์ยากขึ้นนะ โอ้โหแล้วเวเล่ครับพุ่งสวนมาครับตรงนี้ กดล้างให้หนึ่งครับนาคอจะเล่นง่ายขึ้นครับ แล้วคาฟรีกำลังเต้นครับเดินโดมาทางขวาครับโอ้ยเกือบโดนครับ สไลด์มานี้ครับแล้วคุงเข้าไปครับโอ้โหแต่ว่าติดคือครับตัว flicker ออกครับ โอ้โหแล้วโดนเกี่ยวครับเรียบร้อยครับแล้วคิกซี่เข้ามาต่อครับแล้วโยมานี่ครับแต่ไม่โดนครับเรียบร้อยครับกลายว่าจกไปโดนกัน2คนเลยนะ โอ้ คือถ้าคิกซี่ยกโดนก็จะโดน ulti ผมด้วยนะครับแต่กลายว่าลีเดน่านี่โดดมาแบบมุมแบบฉิวเฉียดมากเลยนะ โอ้โหกลายเป็นแบบเกมตามไปแล้วตรงนี้นะ จะรอดไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็ตอนนี้เราเสียบูไปน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ นาคอโดนแย่งบูไปนะครับ แต่ขึ้นไปรับทางเลนบนนิดนึงครับ และก็ในการกดโซโล่นะครับถ้าหากเกมมันตามมากๆนะให้เราพยายามมองหาเพื่อนเราทุกคนนะครับว่าคนไหนที่เราพอจะเล่นด้วยได้นะครับแบบว่าพอที่จะสามารถแบกทีมได้ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับอย่างในตอนนี้เนี่ยคนที่รวยที่สุดในทีมนะครับก็คือจะเป็นเรียวมะนะครับ ก็ผมอาจจะต้องให้เรียวมะเนี่ยช่วยแบกในช่วงเวลานี้นิดนึงนะครับจนกว่า carry และ mage เนี่ยจะมีของฟื้นขึ้นมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เรียวมะเลือด low นะครับเราก็พยายามช่วย mage กับ carry เนี่ยฟาร์มไปก่อนนะครับ
This is an active rock slide area.
รอให้คาฟนี่มีของสัก2ชิ้นนะครับซึ่งพอคาฟนี่มีของแล้วเนี่ยเขาก็จะฟาร์มไวขึ้นแบบอย่างผิดหูผิดตาเลยนะครับในตอนนี้เนี่ยก็พยายามได้เงินคาฟนี่ขึ้นมาหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้คาฟนี่ก็เป็นเงินอันดับที่2นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ลองมาเล่นคู่กับเรียวมานิดนึงแล้วกันนะครับ เวเลมาค่อนข้างลึกครับสไลด์เข้าไปครับแล้วทุบมาตรงนี้ครับตามด้วย ulti ครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคครับช็อตนี้ครับในช่วงของเกมตามมากๆนะครับให้พยายามฆ่าตัวหนึ่งแล้วหยุดไฟนะครับอย่าเล่นต่อเนื่องนะเพราะว่าในการฆ่าแต่ละตัวในเกมตามเนี่ยคือเราจะเสียทั้ง ulti ทั้ง skill ไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังไว้นะแล้วก็ในตอนนี้นะครับเราเห็นแพนด้าเห็นเลน่าเห็น ด้วงนะครับแล้วก็เห็นทุกคนบน map แล้วนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ทางเราวิ่งอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็เดินมาปิดทางซ้ายนิดนึงครับ และตอนนี้แพนด้าค่อนข้างรวยนะครับ ก็มาป่วนทางบูนะ เดี๋ยวเราช่วยคาฟนี่ฟาร์มนิดนึงนะครับเขาจะเร่งตังขึ้นมานะซึ่งพอคาฟนี่เนี่ยมีเงินมีของในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะฟาร์มไวมากเลยนะครับ ช่วงต้นเกมก็อาจจะช่วยเขาเยอะหน่อยนะ ตอนนี้เนี่ยก็เงินตาม 4,000 เลยนะครับถือว่าตามเยอะเอาเรื่องเลยนะ เดี๋ยวลงไปช่วยในล่างนิดนึงครับ แล้วนี่นาคอสบ่นนะครับบอกว่าโดนเบรไม่พอโดนตัดอีกอันนี้เขาน่าจะบอกประมาณว่าโดนเวทบัฟไม่มีใครกันประมาณนี้หรือเปล่าครับคือจากที่ผมมองนะเรียวมาก็พยายามที่จะเข้าไปกันทางบูให้แล้วนะครับแล้วก็คิกฟี่ด้วยแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็พยายามเล่นเงินคัฟฟี่ขึ้นมานะ โอ้และช็อตนี้ครับโอ้โหเรียวมาครับสวนกับแพนด้าด้วยครับเอาเรื่องจัดๆอย่างนี้เราต้องมาเล่นคู่กับเรียวมาสุดตัวแล้วครับเป็นหนทางเดียวที่จะรอดนะ โอ้โหแล้วเวเลส ulti แล้วครับแล้วทุบมาตรงนี้ครับแล้วลอยแล้วเลี้ยวครับสไลด์เข้าไปครับแต่ว่าทางเวเลสครับยังมี flicker ครับ เวเลสหมดทุกอย่างแล้วนะครับเราวิ่งไล่ตัดหลังเลยนะทุบเข้าไปครับ แล้วเลน่าเข้ามาเติมครับตรงนี้อันตรายอย่าจัดเลยครับ ต้อง flicker ครับตรงนี้โอติดนิดนึงครับสไลด์ออกมาครับและตามด้วยกดล้างนิดนึงครับเพื่อรีเลือดขึ้นมาครับจะได้ไม่โดนเวเล็กกระโดดทุบเดียวแตกครับเพราะว่าคาเฟรี่เลือดอันตรายจริงครับแล้วก็ไปต่อที่ทางเรียวม้านิดนึงครับ แล้วเจอลาวิลตรงนี้ครับ ulti เข้าไปครับแล้วทุบมานี่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอเคครับ โอ้โหรอดมาได้ครับแล้วแพนด้ามาต่อครับตรงนี้ไม่มี skill ช่วยครับแล้วก็เรียบร้อยครับเรียวมาล่วงลงไปครับโหหมดจริงๆครับวิเดียวเองครับไม่งั้นได้ผลักแพนด้าแล้ว และก็ทางคิกซี่เนี่ยเขาใช้ skill ไปกับการจ่ายใส่ลาวิลแล้วนะครับแต่ว่าจ่ายไม่โดนเฉยๆนะก็เลยทำให้มี skill จ่ายใส่แพนด้านะครับ แล้วก็คาเฟนี่ครับเงินเริ่มฟื้นครับไปยิงใส่ทางเวเลสครับล่วงเลยครับ และก็ในช่วงของเกมตามนะครับผมพยายามที่จะเดินเข้ากลางเดินเข้าเลนบนนะครับจะคุม2เลนนะครับแล้วก็พยายามที่จะคอยเดินเช็คคุ้มด้วยนะครับแล้วก็แพนด้าอยู่ตรงหน้าเราครับตรงนี้ครับ รอจังหวะนี้ครับแล้วพุ่งเข้าไปครับ ulti มาตรงนี้ครับโอ้โหและตะกี้ก็มี ulti ของลาวิวมาด้วยครับ กลายเป็นว่าได้ ulti กับซีซีเลยครับช็อตนี้ครับ โอเคครับการทำ buff ฟ้าได้ครับเดี๋ยวนี้เรา warp เลยครับ การเงินก็ยังตามอยู่ 4,000 นะครับ ในเกมนี้เนี่ยเราก็จะใช้ของป้องกันนะครับก็คือจะเป็น Nightblade ชิ้นเดียวนะครับแล้วก็ ใช้ ทอยนะครับเพื่อมารับ damage ของเรน่านะครับเพราะตอนนี้เรน่าแรงมากนะครับเราก็เลยขึ้นทอยขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อจากทอยนะครับเราก็จะขึ้นเป็นสร้อยเขียวแทนนะครับ แล้วก็ จากพลังแฝงที่เรามานะครับก็ทำให้เราสามารถใช้ ulti ได้แบบไม่ต้องห่วงเลยนะครับก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ และลัมเบอร์ไม่ต้องงง ulti มากนะครับ ถ้าตรงไหนที่คิดว่ามีก็ลอง ulti เช็คไปเลยก็ได้นะครับ อ๋อและเร็วมาครับไว้ใจเราเหลือเกินครับงี้ต้องวิ่งตามนะครับ ทุบเข้าไปครับไหลตามมาต่อนิดนึงครับแล้ว ulti มาตรงนี้ครับไม่ได้โดนเข้าไปครับเดี๋ยวมาขันนิดนึงครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห
Defeated.
เดี๋ยวไปต่อทางป้อมบนนะครับเดี๋ยวขอเคาะป้อมนิดนึงครับแล้วลีน่าตามมาครับ
Destroyed a tower.
เดี๋ยวมาพยายามทำทุกอย่างแทนป่าเลยนะครับเนี่ย เอา object เอาอะไรหมดเลยนะครับโอ้โห ulti 6 วิครับ ถูกเข้าไปหน่อยนึงครับแล้วก็แพนด้ารอจังหวะอยู่ครับแต่เลือดไม่เยอะเท่าไหร่ครับ คาฟีถอยมาแล้วครับโอ้โหแล้วแพนด้าครับ flicker มาเอาเลยครับตรงนี้ แต่ก็โดนทางเรียวมาปิดคิวแก้แค้นให้ครับเลน่ามาตรงนี้ครับ flicker เข้าไปครับก็เรียบร้อยครับโอ้โห เอาละเลน่าที่เขาคิดว่าเรา ulti ไม่โดนนะเจอ flicker เข้าไปต่อนี่เรียบร้อยเลยนะครับลอยละเลี้ยวเลยนะ เดี๋ยวเราทุบคลิปมานะครับให้ทางคิกซี่เนี่ยเคลียร์ง่ายๆนะครับ โดนทีโดนสองเลยครับเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเราก็ขึ้นเป็นสร้อยเขียวมานะครับเพราะว่าตัวลัมเบอร์เนี่ยมันมีเกาะเยอะอยู่แล้วนะก็พยายามเสริมเลือดขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเกาะจะไม่สำคัญนะครับเกาะก็ยังสำคัญอยู่ดีนะครับ เราอยู่ตรงกลางครับแล้วก็ทางเวเลสอยู่ตรงกลางครับ ตอนนี้เงินตาม 2,000 นะครับก็ ลดมาได้ครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกับเรือม้าบ่อยๆนะครับ เลนอื่นจะเล่นง่ายขึ้นด้วยแล้วก็เราพยายามที่จะเช็คคุ้มนู้นคุ้มนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ creep จะเข้าเลนล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินเช็คคุ้มให้ก่อนนะครับ เล่น roam ต้องเดินไวๆนะครับโอ้โหเจอแพนด้าตรงนี้ครับดีนะที่เราเปิดมาเจอครับแล้วตีเข้าไปครับลุย skill 2แล้วครับนาคอยเข้าไปต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับนาคอยปิด kill ไปได้ครับ เหมือนจะเล่นง่ายขึ้นเนี่ยถ้าหากล่อ skill 2ของเราวิ่งออกมาก่อน โอเคอยู่ครับตอนนี้ครีมเขาตายไป4ครับ ไล่กับเรียวม้าต่อนิดนึงครับ โอ้เรียวม้าเอาจัดเลยครับวิ่งไล่เวเล่เลยครับตรงนี้ เดี๋ยวพยายามผลักเวเล่ลงมานะครับ สไลด์เข้าไปครับแล้วผ่ามาเลยโอ้โหแล้วเวเล่ครับโดดข้ามหัวก่อนครับ แถมยังใช้ passive หลบ ulti เราได้ด้วยนะครับ แต่จังหวะนี้ครับกดไล่ให้หนึ่งครับแล้วผลักไปครับ เวเล่เกี่ยวมานี่ครับ skill 2สวยเข้าไปครับเร็วมาครับพยายามจะแทงครับแต่ว่าแทงไม่ถึงครับยาวไม่พอครับ โอ้โห เรื่องความยาวนี่ช่วยไม่ได้จริงๆครับ ตรงนี้ขาดอีกประมาณเกือบ500นะครับจะได้สร้อยเขียวนะครับ ถ้าเทียบเป็นเงินก็ขาดประมาณ400ครับตรงนี้ ขาดนิดเดียวจริงๆครับจะได้สร้อยเขียว แต่ว่ามานาเหลือน้อยด้วยก็เดี๋ยวขอว้ากลับก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเล่นต่อยากมากครับ เวลาเจอเวเลสพยายามรักษาเลือดเยอะๆไว้จะดีกว่านะครับไม่งั้นนี่ต่อให้เป็นโรมเนี่ยเวเลสโดดเข้าทีที่แตกได้เลยนะครับ น่าเสียดายตรงนี้ขาดนิดเดียวเองขาดแค่80เองไม่งั้นได้สร้อยเขียวแล้ว แล้วเร็วมาเข้าไปเปิดไฟทางเวเลสครับไปทางเวเลสได้ด้วยครับ ตรงนี้ไล่ลุยต่อเลยครับพยายามบีบมุมครับแล้วตีมาตรงนี้ครับฟิกเกอร์ตามต่อครับลอยกันแล้วเร็วครับแล้วก็เรียบร้อยครับตายไปอีก2ครับรวมเป็น3ครับ แล้วเตรียมเอาป้อมกลางครับเลือดเต็มๆกัน5คนครับและทางแพนด้าครับโดดเข้าใส่เข้าไฟนี่ครับและด้วงโดดตามมาต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับตัวสำคัญตายไปอีก2ครับ โอ้โหประสานงานกันดีเหลือเกินครับแล้วก็กลายเป็นว่าเสีย creep ตรงกลางไปหมดเลยครับ และก็มีแวนการ์ดอยู่ในป้อมนะครับตรงนี้ ใส่เข้าไปครับแล้วทุบออกมาครับตรงนี้เดี๋ยวมาน่าจะเคลียร์ได้ง่ายครับ มันตีมาตรงนี้ครับรีบเคลียร์เลยครับ อุ้ยโทษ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 อันนี้ขอโทษ อันนี้ขอโทษขอโทษได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใจเย็น โอเคเขาได้ป้อมกลางไหมครับตรงนี้ป้อมกลาง slow ลุยต่อไม่ได้แล้วครับเพราะว่าทีมเขาเริ่มเกิดแล้ว อีก20วิครับ ทันไหมเนี่ยเอามังกร ลองตีดูแล้วกันนะครับโอ้โหและทางลาวิวครับ ulti โดใส่ขวาเร็วมากเต็มๆเลยครับ แล้วก็ทีมเขาเข้าปิดแล้วด้วยครับตรงนี้ ulti เรายังไม่พร้อมนะครับพยายามโซนให้ถอยนะครับแล้วก็เหมือนทางนาคอยครับจะเล่นต่อครับตรงนี้ครับแต่ว่าโดนเล่นหน้าครับปิดทางมังกรไม่ได้ครับตรงนี้รีบวิ่งออกมาเลยครับ โหลูกบอลลอยมาครับเรน่ามาต่อครับโอ้โห โชคดีครับที่ออกทอยครับ ช่วยรับ damage ของเรน่าได้เยอะเลยครับ แต่ก็เกือบแตกกันตรงนี้ อ๋อเรื่อยๆแป๊บนึงครับ โอ้โห
An ally has been defeated.
ทางแพนด้าครับไปปิดทางนาคอสไปได้ครับ
Your tower has been destroyed.
นาคอสนี่ตัวเปิดไฟเลยเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์บรรยากาศก่อนนะครับอันตรายเหลือเกินนะครับ มาทาง wave เลยครับตอนนี้เดี๋ยวอีกแป๊บนึงครับดาจะเกิดครับ มีกันทั้งหมด4คนครับตรงนี้ เช็คภูมิก่อนครับตีมาตรงนี้ครับแต่ว่าไม่โดนครับ7วิครับดาจะเกิดครับ พอไปถึงก็อาติน่าจะ cooldown พอดีนะครับ ค่อยๆเล่นครับตรงนี้ค่อยๆเล่นครับเดี๋ยวเราจะเข้าทีหลังเขานะครับ ตอนนี้นาคอยเกิดแล้วครับ พยายามรอนาคอยมาใกล้ๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ulti ใส่ทางลาวิวนะครับและลาวิวครับใช้ skill 2แล้วครับ เข้าไปถึงมันต่อนิดนึงครับ พยายามโฟกัสที่ทางลาวิวครับแล้วนาคอยเข้าไปต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับไปทางลาวิวไปได้ครับ โอ้โหแล้วตายหมดเลยครับคือนาคอสเนี่ยมันจะสู้กับลาวิวยากมากนะครับถ้าหากลาวิวมี skill 2นะแต่ว่าพอเราใช้ ulti นะครับในการเคลียร์ skill 2ของลาวิวให้เนี่ยก็กลายว่านาคอสสามารถเข้าไปล้วงลาวิวได้อย่างง่ายๆเลยนะครับก็จะเป็น trick ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ fight เมื่อสักครู่นี้นะ และก็ item ชิ้นสุดท้ายของเรานะครับนั่นก็คือเป็น Frosty Revenge นะครับซึ่งทำให้ skill 1 skill 2 และก็ ulti ของทางลัมเบอร์เนี่ยติด slow นะครับจะติด slow เยอะขึ้นนะครับก็จะเป็น item ที่ถูกซ่อนไว้นะครับที่เวลาเราเล่น rank สูงๆเนี่ยลัมเบอร์ที่ผมเจอนะเขาชอบออกนะครับก็จะเป็น trick นิดนึงนะครับในการเล่น Frosty Revenge นะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่เห็นมากนะครับเพราะว่าเราได้ช้าเกินไปนะครับเกมมันตามด้วยแต่ว่าจากที่ผมลองแล้วเนี่ยคือใช้ได้เลยนะครับในเกมอื่นนะครับก็ในเกมนี้ก็ชนะต่อเนื่องกัน5ครั้งแล้วนะครับก็ได้เป็นคะแนนอันดับที่2ครับได้เป็นเหรียญเงิน support ไปนะครับในเกมนี้ก็ต้องยกให้เรียวมาจริงครับเขาช่วยแบกคิวจริงๆครับ
天は高く鳥の飛び回りに任す。
คือลัมเบอร์มันได้แค่นี้แหละมันได้แค่เซตไฟนะครับแล้วก็
海は広く魚の飛び跳ねるに任す。
ทำจังหวะในการเล่นให้เพื่อนประมาณนั้นนะครับ ก็ในส่วนของการกันเนี่ยก็ถ้าหาใช้ skill หนึ่งดีๆมันก็จะกันได้นะครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ย ทีมเขาตัวล้วงนี่เอาจริงคือมันค่อนข้างไวนะครับแล้วก็ประชิดตัวง่ายนะครับก็ทำให้ลัมเบอร์เนี่ยผลักเขาออกไปได้ลำบากหน่อยนะครับ ก็ rating score นะครับก็ถือว่าไม่เลวนะครับในเกมนี้ ข้อเสียหลักๆของลัมเบอร์เนี่ยคือ damage ไม่มีจริงๆครับ damage ไม่มี แล้วก็ต้องพึ่งพาทีมเยอะนะครับ อย่างในเกมนี้ผมเชื่อว่าถ้าหากผมเล่นเทนะ น่าจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับ <laughs> แต่เป็นลัมเบอร์ก็ต้องพึ่งพาเพื่อนเยอะหน่อยนะครับ ก็เน้นที่การช่วยเพื่อนฟาร์มนะครับ set fight เพื่อนแค่นั้นเองนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.